การนำรูปภาพเข้านะคะ ให้คุณไปตรงแถบ Movie Task ค่ะ แล้วเลือกนะคะ Import Picture ค่ะ แล้วก็หารูปภาพนะคะว่าคุณเก็บไว้ในโฟลเดอร์ใดนะคะ ในการเลือกรูปภาพนะคะ คุณสามารถเลือกได้หลายรูปภาพพร้อมกันนะคะ โดยที่คุณกด Ctrl ค้างไว้ค่ะ แล้วก็คลิกเลือกรูปภาพค่ะ เมื่อคุณเลือกรูปภาพเสร็จแล้วนะคะ ให้คลิกตรงนี้ค่ะ Import ค่ะ ตรงนี้นะคะ พื้นที่ Collection Area นะคะ ก็จะแสดงรูปภาพที่เราเลือกเมื่อสักครู่นี้นะคะ ได้นำเข้ามาแล้วนะคะ การที่จะนำรูปภาพเข้ามาอยู่ในงานของเรานะคะ ให้คุณคลิกรูปภาพที่ต้องการค่ะ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วคุณก็ใช้เมาส์ลาก แล้วนำมาวางค่ะ จะอยู่ในช่วงของวิดีโอนะคะ สังเกตว่ารูปภาพจะไม่ไปอยู่ในช่วง Audio Music หรือว่า Title Overlay ค่ะ ตอนนี้นะคะ งานของเราจะมีอยู่1รูปภาพก็คือตรงนี้ค่ะ ที่เราลากมาสักครู่นี้นะคะ เวลาในการฉายภาพนะคะ สามารถดูได้จากตรง Display ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ 4 วินาที 96 เสี้ยววินาทีค่ะ ถ้าคุณต้องการอีกรูปหนึ่งนะคะ คุณก็ลากรูปนั้นเข้ามาเลยค่ะ ก็จะติดกันนะคะ แล้วลองกดเล่นดูค่ะ ตอนนี้เวลากำลังเดินอยู่นะคะ อันนี้มาถึงรูปที่2แล้วค่ะ ก็จะบอกว่าทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ 10 วินาทีค่ะ จำนวน2รูปนะคะ ถ้าคุณคิดว่ารูปภาพที่คุณนำมานี้มันยาวเกินไป เราสามารถตัดได้นะคะ โดยที่คุณต้องการตัดที่รูปภาพไหน ให้คลิกไปที่รูปภาพนั้นค่ะ ในที่นี้ตัดรูปภาพที่2นะคะ ดูรูปภาพที่2ค่ะ เริ่มจากตอนที่4 วินาที 96 เสี้ยววินาที ถึง 10 วินาทีนะคะ ต้องการตัดให้ย่อให้น้อยลงค่ะ ให้คุณคลิกที่รูปที่2ค่ะ พอคลิกเสร็จปุ๊บ แล้วก็ให้คุณนำเมาส์ไปวางไว้ข้างๆนะคะ ด้านข้างของรูป เมาส์จะเปลี่ยนเป็นรูปเส้นตรงสีแดงค่ะ สัญลักษณ์นี้เรียกว่า trim ค่ะ ซึ่งใช้ในการย่อขยายรูปภาพค่ะ ถ้าคุณต้องการความยาว คุณก็คลิกค้างไว้ แล้วก็ลากค่ะ แล้วก็ปล่อย สังเกตดูนะคะ ที่ Display ตอนนี้เวลาจะเป็น 20 วินาทีแล้วค่ะ ถ้าคุณคิดว่ายาวเกินไป ก็ลากถอยหลังกลับมาค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ 8 วินาทีแล้วนะคะ ถ้าคุณเห็นการทำงานที่ไม่ชัดเจนนะคะ สามารถย่อขยายไทม์ไลน์ได้ค่ะ โดยคลิกตรงด้านนี้นะคะ Zoom in Zoom out นะคะ ตอนนี้ไทม์ไลน์ก็จะย่อขยายให้ค่ะ ตอนนี้ก็คือจะชัดเจนขึ้นนะคะ ถ้าสมมุติ รูปแรกคุณก็รู้สึกว่ายาวไปเหมือนกัน ให้คลิกที่รูปแรกค่ะ แล้วก็นำเมาส์ไปไว้ริมนะคะ ริมของรูปภาพรูปแรก แล้วก็คลิกค้างไว้ แล้วก็ย่อเข้ามาค่ะ รูปนี้ก็จะแสดงความยาวน้อยลงนะคะ เหลือแค่ 2 วินาทีค่ะ จากตอนแรกที่เป็น 4 วินาทีใช่ไหมคะ ถ้าอยากย่ออีกก็ย่อเข้าไปได้นะคะ อันนี้คือเป็นรูปภาพนิ่งนะคะ ถ้าเป็นรูปภาพเคลื่อนไหว เดี๋ยวเราจะลองใส่รูปภาพเคลื่อนไหวดูนะคะ โปรแกรมนี้สามารถใส่รูปภาพเคลื่อนไหวได้ด้วยนะคะ ลากภาพลงมาเลยนะคะ ตรงนี้จะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แสดงว่าภาพนี้เวลาในการฉายภาพน้อยมากค่ะ เพราะฉะนั้นให้คุณคลิกให้เป็นสัญลักษณ์ทิมอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลากภาพออกมาหน่อยค่ะ แล้วก็ลองเล่นดูค่ะ ภาพจะเป็นลักษณะภาพเคลื่อนไหวค่ะ เราสามารถที่จะถ่ายรูปภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหวได้ด้วยนะคะ โดยที่เราจะใช้เครื่องมือ Display ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ คือรูปตรงนี้ค่ะ เรียกว่า Take Picture ค่ะ ไว้สำหรับกดถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายรูปภาพเคลื่อนไหวนะคะ ลองกดให้เล่นค่ะ แล้วก็ถ่ายค่ะ พอถ่ายมาปุ๊บ ก็จะเป็น กล่องข้อความขึ้นมานะคะ ให้เซฟรูปภาพค่ะ คุณก็กดเซฟไปในโฟลเดอร์ที่คุณต้องการนะคะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะได้รูปภาพที่อยู่ในช่วงการเคลื่อนไหวเป็นภาพนิ่งค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของ Display นะคะ สามารถที่จะตัดรูปได้ด้วยค่ะ โดยใช้เครื่องมือตรงนี้ค่ะ เรียกว่า Split ค่ะ ใช้สำหรับในการตัดรูปค่ะ เดี๋ยวจะลองตัดรูปภาพนี้กันดูนะคะ เดี๋ยวให้ลองเล่นไปก่อนค่ะ แล้วก็กดตัดตรงนี้นะคะ สังเกตไหมคะ ตรงนี้จะแบ่งออกมาเป็น 2 ภาพ จะอยู่คนละภาพกันแล้วค่ะ ตอนนี้จะมีอยู่ 2 ภาพด้วยกันแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นเครื่องมือการตัดรูปนะคะ แต่ถ้าคุณนำภาพลงมาแล้ว ไม่อยากได้คุณสามารถกด delete ได้เลยนะคะ โดยที่คลิกไปเลือกที่รูปภาพนั้น แล้วก็คลิกขวา delete ค่ะ หรือไม่ก็กดคลิกที่รูปนั้น แล้วก็กด delete บนคีย์บอร์ดได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นการทำงานกับรูปภาพนะคะ